ทำไมสบู่ดินถึงเหมาะกับโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร หนึ่ง ปลอดภัยต่อผู้บริโภค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สบู่ดินไม่มีสารเคมีตกค้าง เช่น เอส แอล เอส พาราเบน สี หรือกลิ่นสังเคราะห์ จึงมั่นใจได้ว่าไม่ปนเปื้อนลงสู่อาหาร ไม่ทิ้งคราบบนภาชนะหรือเครื่องจักร เหมาะกับโรงงานที่ต้องการมาตรฐานความสะอาดระดับสูง สอง ใช้ในโรงงานผลิตอาหารหรือสินค้าอื่นๆ ที่ต้องการมาตรฐานฮาลาล เพื่อผลิตสินค้าฮาลาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคชาวมุสลิมได้อย่างดี แล้วยังสามารถขยายตลาดส่งออกได้มากมาย สาม อ่อนโยนต่อผิวพนักงาน พนักงานโรงงานนะคะจะต้องล้างมือบ่อย ใช้สบู่ทั่วไปอาจทำให้ผิวแห้ง ลอก หรือแพ้ แต่สบู่ดินนะคะมีความอ่อนโยน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ใช้ได้แม้กับผิวแพ้ง่าย ลดปัญหาผิวหนัง และช่วยให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง สี่ ใช้ได้กับทุกพื้นผิวในไลน์ผลิต ล้างมือก่อนเข้าสายการผลิต เช็คเครื่องจักร หรือทำความสะอาดผิวบนโต๊ะผลิต สามารถล้างพื้นโรงงานได้ แค่ผลิตภัณฑ์เดียวใช้ได้รอบโรงงานเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อขอใบเสนอราคา สามารถออกใบกำกับภาษีได้ ติดต่อทีมงาน AppleStar ได้เลยค่ะ